สำหรับรหัสรายวิชา 20404 2001 วิชาการประกอบอาหาร มีวัตถุประสงค์รายวิชาดังต่อไปนี้ครับ 1. เข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบทางกายภาพและทางเคมี การเตรียมหลักการหุงต้ม เทคนิคการประกอบอาหารของเนื้อสัตว์ นม ไข่ ผัก ผลไม้ ไขมัน ธัญพืช แร่ธาตุต่างๆ และการเก็บรักษาอาหาร 2. เลือกใช้วัตถุดิบ เครื่องมือ อุปกรณ์สำหรับการประกอบอาหาร 3. มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการทำงาน ปฏิบัติงานด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปราณีต รอบคอบ ปลอดภัย และมีความรับผิดชอบ ในการปฏิบัติงาน สมรรถนะรายวิชา 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับการประกอบทางกายภาพและทางเคมีในกระบวนการการประกอบอาหาร 2. เลือกวัตถุดิบ เครื่องมือ อุปกรณ์ในการประกอบอาหารตามหลักการและกระบวนการ 3. การประกอบอาหารตามหลักการและกระบวนการ คำอธิบายรายวิชา ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์ วัตถุดิบสำหรับการประกอบอาหาร องค์ประกอบ ทางกายภาพและทางเคมีของเนื้อสัตว์ นม ไข่ ผัก ผลไม้ ไขมัน ธัญพืช และแร่ธาตุต่างๆ ปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพอาหาร ความหมายของคำศัพท์ที่ใช้ในการประกอบอาหาร หลักการเตรียม วิธีการประกอบอาหาร และการเก็บรักษาอาหารประเภทต่างๆ จากที่เราได้ทราบถึงจุดประสงค์รายวิชา และก็คำอธิบายรายวิชาไปแล้วนะครับ วันนี้ครูได้เตรียมเมนูอาหารมา 1 เมนูนะครับ เป็นเมนูที่ใช้กะทินะครับ แล้วก็ใช้หมูในส่วนประกอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูวันนี้เป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเราต้องไปกันในครัวนะครับ เชิญครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องครัวห้องปฏิบัติการของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแกงพะแนงหมูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบที่เราใช้ในการปรุงกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นหมูครับ เราใช้เป็นหมูสันนอกนะครับ น้ำหนัก 250 กรัมนะครับ หัวกะทิครับ หัวกะทิเราใช้ 100 กรัมนะครับ แล้วก็หางกะทิครับเราใช้200 กรัมนะครับ แล้วก็ น้ำพริกแกงพะแนงนะครับ เราใช้ 50 กรัมครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นใบโหระพาครับ เราใช้ 10 กรัมนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับจะเป็นใบมะกรูดเราใช้ 2 ใบนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ เราใช้ 1 เม็ดนะครับ แล้วก็ ต่อมาจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ เราใช้2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายน้ำปลานะครับ 2 ช้อนโต๊ะครับ ครับเดี๋ยวต่อมานะครับครูจะสอนวิธีการหั่นหมูนะครับเพราะว่าถ้าเราหั่นหมูบางหรือหนาเกินไปก็จะมีผลสำหรับการประกอบอาหารของเราเหมือนกันครับ เราก็จะหั่นแบบนี้นะครับจนหมดนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับการเลือกซื้อหมูนะครับเราจะต้องเลือกซื้อหมูที่ มีลักษณะที่ อมชมพูนะครับจะไม่มีสีแดงมากนะครับเพราะว่าถ้าสีแดงมากแสดงว่ามีสารเร่งเนื้อแดงนะครับแล้วก็หมูเราไม่ควรเลือกซื้อหมูที่มีลักษณะสีเขียวช้ำนะครับเพราะว่านั่นแสดงหมายถึงหมูที่ไม่สดนะครับ เราก็จะได้หน้าตาของหมูประมาณนี้นะครับ นำกะทินะครับก็เราจะใช้เป็นหัวกะทินะครับลงไปผัดในกระทะแล้วก็ใช้ในส่วนของน้ำพริกแกงนะครับลงไปผัด หัวกะทินะครับเราจะไม่ใช้ทั้งหมด100กรัมนะครับเราจะใช้แค่ ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือประมาณเรากะได้นะครับเรากะเอาประมาณ50กรัมนะครับแล้วก็เครื่องแกงนี้นะครับก็คือ50เหตุผลที่ครูต้อง ใส่แค่ครั้งละ50เพราะว่าเดี๋ยวครูจะเคี่ยวนะครับให้กะทินะครับกับน้ำพริกแกงนะครับแตกมันแล้วก็เราจะได้ในส่วนของน้ำแกงพะแนงที่สวยนั่นเองนะครับ ไฟนะครับเราสามารถปรับไฟให้ อยู่ระดับปานกลางนะครับหรือว่าไฟกลางนะครับ เมื่อกะทิของเราเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวเราก็นำน้ำพริกแกงพะแนงนะครับลงไปผัดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวนะครับ น้ำพริกแกงพะแนงนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยว ให้มีน้ำแกงที่มีลักษณะที่งวดนะครับเพราะว่า ยิ่งน้ำแกงยิ่งงวดเนี่ย ความมันที่อยู่ในกะทิเนี่ยครับมันจะออกมาแล้วก็น้ำแกงของเราก็จะสวยเหมือนที่ครูได้บอกไปนะครับ เริ่มมีกลิ่นความหอมขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวครูจะนำ ในส่วนของ หัวกะทิที่เหลือนะครับก็หยอดลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราอาจจะหยอดได้ถึง3ครั้งเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะผัดนะครับผัดให้เครื่องแกงนั้นแห้งนะครับ โอเค เดี๋ยวครูก็ใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปทั้งหมดนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมี ตัวของกะทิที่แตกมันนะครับจะออกมานิดเล็กน้อยนะครับ ครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับครูก็ จะนำในส่วนของเนื้อหมูนะครับที่เราได้หั่นเตรียมไว้นะครับลงไปผัดในน้ำพริกแกงนะครับ เราก็จะผัดน้ำพริกแกงที่ได้นะครับผัดกับหมูนะครับให้เข้ากันนะครับ เมื่อเราสังเกตได้ว่าเนื้อหมูของเราเริ่มสุกนะครับเราก็จะนำส่วนหางกะทินะครับลงไปในกระทะนะครับทั้งหมดนะครับ เราจะสังเกตได้ยังไงว่าเนื้อหมูของเรานั้นสุกนะครับก็เนื้อหมูก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็คนให้เครื่องแกง ละลายนะครับ ถ้าหากว่าไฟของเราแรงเกินไปเราอาจจะปรับไฟหรือว่าเพิ่มไฟได้นะครับหากว่าไฟเราน้อยเกินไป นะครับ ระหว่างที่รอการเคี่ยวของเนื้อหมูนะครับให้สุกเดี๋ยว ก่อนนี้นะครับตอนนี้ครูจะหั่นนะครับเดี๋ยวครูจะหั่นพริกตัวนี้นะครับก็คือพริกชี้ฟ้าแดงนะครับเอาไว้สำหรับในการตกแต่งหน้าของตัวแกงพะแนงหมูนะครับ เราจะไม่ใช้ในส่วนของเมล็ดและก็ไส้นะครับ ในระหว่างที่เราหั่น พริกชี้ฟ้าไปนะครับเราก็ ชำเลืองมองดูในกระทะด้วยนะครับเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวถ้าเรามัวแต่หั่นพริกมากเกินไปนะครับเดี๋ยวกระทะของเราก็จะไหม้นะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะหั่นในส่วนของใบมะกรูดนะครับสำหรับเอาไว้แต่งหน้าเหมือนกันครับ ครับทีนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของแกงพะแนงของเรานะครับว่า ลักษณะที่ได้นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณ น้ำแกงของเราก็จะสวยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ครูได้อธิบายไปแล้วข้างต้นว่าเราจะต้องมีการเคี่ยว กะทิแล้วก็ ผสมกับน้ำแกงพะแนงนะครับเพื่อให้มีลักษณะที่แตกมันนั่นเองนะครับ ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมีเครื่องปรุงอยู่2ชนิดนะครับนั่นก็คือ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลานะครับ ในข้างต้นนะครับก็คือครูได้อธิบายไปแล้วว่าการเลือกซื้อน้ำตาลปี๊บเนี่ยเราดูที่สีที่ดีของน้ำตาลปี๊บก็คือสีนวลนะครับแล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ เป็นเครื่องปรุงในวันนี้ สูตรนี้นะครับครูใช้น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ การปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ครูจะ มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือ เราจะต้องเอาน้ำปลานะครับ เทลงไปในขอบกระทะนะครับ เพื่อให้โดนความร้อนเล็กน้อยนะครับ เพื่อลดความคาวของกลิ่นน้ำปลาได้ครับ สูตรนี้นะครับ ครูใช้น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ในกะทินะครับ อุดมไปด้วยสารอาหารหลายๆชนิดนะครับ นั่นก็คืออาทิเช่น วิตามิน B นะครับ B1 B2 B3 และก็ นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีสารที่ช่วยในการป้องกันโรคเหน็บชาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราด้วยนะครับ เราอยู่ในเขตโซนร้อนแบบนี้นะครับ เราก็ มีมะพร้าวทานแล้วก็ผิวเราก็จะสวยไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำแกง เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้มันมีลักษณะเป็นน้ำคลุกคลิกนะครับ ส่วนที่เหลืออยู่ 3 ชนิดนี้นะครับ ก็คือส่วนที่เราเอาไว้ตกแต่งหน้าจานอาหารนะครับ ก็คือ ตัวเลขนะครับก็คือโหระพานะครับ ตัวนี้โหระพาเราใช้ทั้งหมด 10 กรัมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตกแต่งหน้าของพะแนงของเรานั่นเองนะครับ เราอาจจะเอา ใบโหระพานะครับ ปรุงลงไปในเครื่องแกงพะแนงของเราได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเราจะช่วยเพิ่มความหอมของแกงของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้แกงของเรานั้นเดือดอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตักเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูหน้าตาของอาหารของเราอีกครั้งนะครับ โอเคครับ หน้าตาของแกงพะแนงของเรานะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ในจานนะครับ เพื่อที่จะนำเสิร์ฟครับ นี่นะครับ หน้าตาของแกงพะแนงของครูพีนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เดี๋ยว ถ้านักเรียนคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดตามในตอนต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ครูพีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ